พาชมบรรยากาศตอนเช้าจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า ที่บนภูเขาค่ะ บนภูเขา อากาศประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าจ้ะ เจ็ดโมงเช้า เบิ่งท้องฟ้าด้วยจ้ะพี่น้อง หมอกไว้แล้ว หมอกไว้แล้ว ตอนเช้าหมอกขุมเบิดเด้อจ้ะ แต่วันนี้เจ๊เดือนตื่นสาย ทำงานเหนื่อยมาก บรรยากาศสวยๆตอนเช้า มาให้ชมค่ะ เสียงนกกาเว้าร้อง กินข้าวจี้พร้อมจ้ะพี่น้อง <laughs> ข้าวจี่ทรงเครื่อง ฝั่งนั่นก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ภูเขาอีกลูกหนึ่ง ทางนั้นจนป่ายางคือกันแล้วจ้ะ ที่เดิมแต่คนละเวลาค่ะ อันนี้เป็นเวลาตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าจ้ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาให้ชม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พร้อมสู้งานค่ะ หนักเอาเบาสู้ พร้อมสู้ทุกอย่าง พระอาทิตย์ยังขึ้นทางเดิม <laughs> บนท้องฟ้ากันพี่น้อง ท้องฟ้าสวยๆ บรรยากาศตอนเจ็ดโมงมาให้รับชมค่ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ